เออ เออ ปลอบ พลางทางกอดกระซิบบอก มา สีหมอกตัวนี้ มีสง่า เนื้อ อ่อนงอนงอ ขอสมา อย่าให้พี่สีหมอกมา กระเดืองใจ
คุณผู้ชมคะส่วนหนึ่งของเพลงเชิดจีนนะคะซึ่งจะเป็นหนึ่งในเพลงที่ใช้ประลองนะคะในงานรำลึกหนึ่งร้อยปีชาตกาลนะคะศาสตราจารย์ดรป๋วยอึ้งภากรนะคะซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้นะคะต้องเรียนถามนะคะงานนี้นะคะเรียนถามที่อาจารย์สอนะคะใช้ชื่อป๋วยร้อยปีวันบรรเลงเพลงประลองนะคะได้ยินว่าอาจารย์สอบอกถ้าอาจารย์ป๋วยทราบว่าจัดงานรำลึกท่านแล้วเกี่ยวกับดนตรีไทยอาจารย์ป๋วยท่านน่าจะดีใจ
โอ้แน่นอนครับ คืออาจารย์ป๋วยท่านไม่ได้ดีใจที่มายกย่องท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านมาดีใจว่า อาศัย ประวัติท่านเนี่ยเราใช้ชื่อท่านเป็นตัวเอื้ออาทร ให้ดนตรีไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีก และเด็กรุ่นใหม่จะเข้ามาและดนตรีนี้เป็นเรื่องทั้ง
ค่ะ
ทั้งปี่พาทย์ทั้งเครื่องสายเป็นเรื่องของไทยเรื่องของมอญประลองกันเราไม่ได้สู้กันนะประลองประลองครับ
ค่ะ ใช้ใช้การประลองนะคะอาจารย์คะ
ครับประลอง อันนี้สนุกมากเลยครับถ้าใครผมอยากจะโฆษณานะครับ
ค่ะ
ไปได้เลยนะครับสยามสมาคมตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งหกโมงเย็นแล้วก็มวลมหาประชาชนเขาก็ให้เกียรติเรานะครับเขาย้ายที่ไปหมดแล้วครับที่อโศกไม่มีเลยครับตอนนี้
ค่ะ สะดวกแล้วนะคะเดินทาง
ไปได้สบายมากเลยครับจะไปรถใต้ดินก็ได้รถไฟฟ้าก็ได้รถยนต์ก็ได้ รถจักรยานสามล้อสองล้อได้หมดเลยครับอยากจะเชิญไป
ค่ะ
ไป ไปเกิดความไพเราะความงามนะครับและดนตรีไทยนั้นมันให้คุณค่าอันวิเศษไม่ใช่เพียงของไทยนะ
ค่ะ
ของความเป็นมนุษย์เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะขึ้นขี่สีหมอกม้าเนี่ยเรียกพี่สีหมอกเลยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยเรียกม้าเป็นพี่นะครับและวันทองจะขึ้นไปขี่อีกคนนึงเนี่ยจะหนักสองคนขอโทษขอโพยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ป๋วยท่านได้มาจากนี่ครับได้มาจากจากจากวงวงได้มาจากดนตรีให้เห็นเลยว่าท่านมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว
ค่ะ
ยกย่องมนุษย์ยกย่องสัตว์ยกย่องธรรมชาติทั้งหมดเห็นไหมครับ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เกิดจากดนตรีเกิดจากกวีวจนะนั้นมันวิเศษมหัศจรรย์ขนาดไหนและผมว่าอาจารย์ป๋วยท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่ใช่มาดีใจนะที่เราไปยกย่องท่านท่านมาดีใจว่าอ๋อเนี่ยเราเห็นคุณค่าของความงามความไพเราะและถ้าเผื่อเราสื่อได้กับเด็กรุ่นใหม่ได้เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
วัฒนธรรมของเราก็จะสืบทอดต่อไปไม่มีวันที่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะอาจารย์คะทำไมดนตรีไทยถึงมีความวิเศษได้มากขนาดนี้นอกเหนือจากที่คนทั่วไปพูดถึงว่าได้ฝึกสมาธินะได้ทำให้ใจเย็นลงนะคะอันนี้ถึงเข้าไปถึงขั้นแบบว่าทำให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนยกย่องผู้อื่นแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะอาจารย์คะ
แน่นอนครับฝึกสมาธิเป็นจิตสิกขาก็เป็นของวิเศษนะครับในทางศาสนธรรมแต่ดนตรีนั้นเป็นเรื่องของความงามก็ไปกับพระศาสนานะครับยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
งานเทศมหาชาติเนี่ย ทั้งสิบสามกันเลยนะครับ แสดงถึงทานบารมีของพระเวสสันดรโพธิสัตว์แต่ทุกกันนะครับเวลาพระเทศเนี่ยดนตรีจะมีปี่พาทย์รับกันเทศนะครับคือความงามความไพเราะมันไปกับความดีความจริงครับเราอย่าไปแยกจากกันครับนี่สำคัญมากนะครับและดนตรีไทยเนี่ยไม่ใช่ชาตินิยมนะครับดนตรีไทยแล้วเนี่ยเห็นไหมเราจะประชันกับมอญ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเพลงไทยก็มีเพลงเขมร
ค่ะ
มีเพลงแขกมีเพลงจีนสิบสองภาษา มันเป็นสากลนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ไร้พรมแดน ต้องเข้าใจนี้ครับเนี่ยเรากำลังจะเข้าอาเซียนในกันเนี่ยโอ้ดนตรีไทยเนี่ยเป็นอาเซียนมาก่อนเกิดอาเซียนนมนานเลยครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยนะคะแล้วมีความหลากหลายด้วยนะคะค่ะถามที่อาจารย์นิรมนนะคะการประลองนะคะตะกี้อาจารย์สอท่านบอกว่าความสนุกตรงนี้คือการ
ครับ ครับ
ประลองนะคะให้อาจารย์อธิบายภาพของการประลองให้ฟังหน่อยค่ะว่าการประลองดนตรีไทยระหว่างวงปี่พาทย์เสภากับวงเครื่องสายไทยลักษณะจะออกมาเป็นยังไงคะอาจารย์
ประลองค่ะ ก็คือถ้าเผื่อ การประลองเนี่ยนะคะระหว่างปี่พาทย์กับเครื่องสายจริงๆในสมัยโบราณก็ไม่ไม่เคยทำไม่เคยมีใครทำมา
ค่ะ
แต่ว่างานนี้เป็นงานพิเศษที่ จะทำขึ้นที่ได้ทำขึ้นเพราะว่าต้องการที่จะให้เห็นว่าลักษณะ ที่จะผสมกันใหม่ๆได้นะคะ
ค่ะ
การประลองถ้าเผื่อถ้าเผื่อแบบปี่พาทย์หรือว่าเครื่องดนตรีชนิดเดียวกันนะคะมาบรรเลงด้วยกัน
ค่ะ
ก็จะ ลักษณะประชันนะคะแต่ถ้าหากว่าถ้ามีปี่พาทย์และเครื่องสายเนี่ย จะประชันกันไม่ได้แล้วค่ะก็เอามาประลอง
ค่ะ
ประลองเป็นเพลงเดียวเพลงเดียวกันก็คือ การเล่น บรรเลงที่ต่อเนื่องกัน ลักษณะเหมือนกับ ปี่พาทย์ทางนี้จบลักษณะท่อหนึ่งหรือแล้วก็ เครื่องสายก็จะเสริมเข้าไปอีกท่อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าปืระลอง
อ ม คล้ายๆการประชันแต่ว่าเรียกว่าประลองเพราะว่าเป็นวงคนลักษณะอ่า
ค่ะ เราไม่ได้เอาชนะ ไม่ได้เอาชนะกันค่ะเพราะว่าประลองนี่ก็คือ
ค่ะ
ว่าหมายถึงว่าเล่นด้วยกันได้
ค่ะ
ทีนี้การประลองครั้งนี้ว่าวงเครื่องสายก็จะต้องปรับ ปรับเสียงให้เท่ากับวงปี่พาทย์ปี่พาทย์เสภานะคะ ก็จะต้องปรับให้เสียงเข้ากันเพราะฉะนั้นการบรรเลงมันก็จะกลมกลืนกันจะไปด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ นอกจากขลุ่ยนะคะเห็นบอกว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยท่านชอบเครื่องสาย
ค่ะ
มากเป็นพิเศษหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ท่านท่านชอบค่ะชอบมากเพราะว่าถ้าลงเล่น ซ้อมทีไรท่านก็จะถ้าท่านมีเวลานะคะ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาท่านก็จะลงมาซ้อมด้วย
ก็คือมีความชอบเรื่องเครื่องสาย
ค่ะ
มากเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะเพราะว่าอย่างดนตรีที่ที่แบงก์นะคะ ไม่ได้มี ส่วนมากจะเป็นพวกผู้หญิงเรียนกันเยอะเพราะฉะนั้นเครื่องมือก็จะต้องเป็นเครื่องมือเบา
ค่ะ อ๋อ
นะก็ ก็เครื่องสายเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่มีเสียงนุ่มนวล
ค่ะ
อ่า แล้วก็นอกนั้นก็มีจะมีคนดีดออร์แกนมาเรียนออร์แกน ออร์แกนด้วยแล้วก็ขิม ซึ่งขิมเครื่องเครื่องขิมเนี่ยก็ดูว่า สมาชิกเนี่ยเขาจะจะชอบมากกว่าว่าเป็นเครื่องมือที่ จะยกติดตัวไปไหนก็ง่ายแล้วรวมทั้งขลุ่ยด้วยพกติดตัวได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยกลำบาก
อาจารย์สอเขาหลังๆคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะดนตรีไทยอยู่ห่างกับเราแต่ความจริงแล้วเนี่ยดนตรีไทยอยู่ได้ทุกที่เลยจริงๆนะคะเหมือนท่านอาจารย์ป่วยที่ท่านพกขลุ่ยอยู่ตลอดหรือแม้แต่อย่างมีวงดนตรีไทยอยู่ที่ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แสดงว่า ศิลปวัฒนธรรมนี่อยู่ใกล้ตัวเราได้หมดเลยนะคะอาจารย์คะค่ะอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้ว่าถ้าสถานที่แต่ละที่ถ้าตัวเราเองนะคะมีโอกาสได้สัมผัสกับดนตรีไทยที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็ได้ให้อาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ เนี่ยผมอยากจะให้กลับมาดูที่อาจารย์ป่วยเลยนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยเนี่ยตำแหน่งใหญ่มากนะครับ เทียบข้าราชการประจำแล้วถือเป็นเบอร์หนึ่งของข้าราชการประจำทั้งหมดเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านมีเวลาให้กับดนตรีไทย เพราะอะไรครับเพราะดนตรีไทยเนี่ยให้ความงาม และความงามทำให้เราเป็นคนที่น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยที่เราจัดงานสยามสมาคมเพื่ออาจารย์ป่วยเนี่ยอยากจะเตือนครับนักบริหารทั้งหลาย
ค่ะ
น่าจะมีเวลาให้กับความงาม ความงามจะนำไปสู่ความไพเราะไปสู่ความดีความจริงให้เราอ่อนน้อมถ่อมตัวเราจะเห็นเพื่อนร่วมงานทั้งหมดเป็นเพื่อน ไม่ใช่เป็นลูกน้องเราไม่ได้เป็นนายอาจารย์ป่วยท่านบริหารงานท่านไม่เคยสั่งเลยนะท่านจะขอร้องและท่านเซ็นจดหมายถึงทุกคนเลยนะด้วยความเคารพ
อืม ค่ะ อืม
อ่อนน้อมถ่อมตัวมากแต่ผมว่านี่ได้ผลมากเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยผมว่าเรียนจากท่านได้ครับท่านจะอายุครบร้อยอีกสองปีแล้ว เรียนจากท่านนะครับ แล้วท่านจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเราทุกคนเลยเราทุกคนที่เคยยิงพยองยังไงก็อ่อนน้อมถ่อมตัวได้เราที่นึกว่าเราวิเศษยังไงก็ลดความอหังการลงมาได้ดูท่านเป็นตัวอย่างครับและท่านเนี่ยก็ได้ดนตรีไทยเป็นส่วนหนึ่งจากชีวิตจิตใจของท่านเลยนะครับไม่ได้แปลว่าดนตรีฝรั่งไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราอาจจะชอบดนตรีสากลเราอาจจะชอบดนตรีคลาสสิกอาจจะชอบแจ๊สใช่ นานาจิตตังแม้งานประลองคราวนี้เราก็จะให้เห็นได้ว่าคนบางคนอาจจะชอบเครื่องสายมากกว่าบางคนอาจจะชอบพิณพาทย์มากกว่าบางคนอาจจะชอบเสภามากกว่าบางคนอาจจะชอบมอญมากกว่าเป็นสิทธิครับ
ค่ะ
นานาจิตตังเป็นการประลองแต่เราไม่ได้ประชันเอาแพ้เอาชนะ ในสมัยโบราณนะครับ
ค่ะ
ในสมัยท่านเจ้านายท่านเป็นใหญ่ ท่านให้ประชันกัน นะอย่างวังมังคุพรมวังบุรพาเพราะเจ้านายท่านใหญ่เนี่ยครับแล้วท่านก็มีจังวางท่านเรียกเอานักดนตรีมาตัวเอเอมามาสู้กันเพราะท่านมีความสุขนั่นเป็นแบบเจ้านายผมว่าแบบนั้นมันหมดสมัยแล้วสมัยนี้เราทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมาประชันกันแล้วเรามาประลองกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่าอันไหนดีกว่าอันไหนแต่เราจะเลือกอันไหนก็ได้เราชอบอันไหนแต่ทั้งหมด
ค่ะ
เราควรจะให้เกียรติเขายกย่องเขาเพื่อเข้าหาความงามความไพเราะ
ค่ะมีดนตรีในหัวใจ
ครับครับ
นะคะอาจารย์คะสามารถไปกันได้นะคะวันเสาร์ที่แปดมีนาคมนะคะตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สยามสมาคมที่อโศกนะคะสำหรับงานนี้ค่ะป่วยร้อยปีวันบรรเลงเพลงประลองนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านให้เกียรติกับเรานะคะอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ค่ะและขอบพระคุณอาจารย์นิรมนตระการผลด้วยขอบพระคุณค่ะศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ